ที่เริ่มโครงการนี้และชวนผู้ที่แวดวงดนตรีมาร่วมแรงร่วมใจกันทำอัลบั้มนี้ขึ้นมาครับมีรายละเอียดต่างๆมากมายครับรวมถึงตัวอย่างของเพลงที่เสร็จแล้วที่เป็นมิวสิกวิดีโอที่วันนี้ทุกท่านได้ชมกันรวมถึงเพลงที่กำลังทำอยู่กำลังสร้างอยู่ และผู้ที่มาช่วยกันสร้างสรรค์ให้งานนี้ได้สำเร็จขึ้นมาก็มีหลากหลายมากครับรวมถึงน้องๆนิสิตนักศึกษาด้วยที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานวันนี้เราจะได้ทราบกันครับก่อนอื่นครับผมขอเรียนเชิญ2ท่านก่อนนะฮะที่จะขึ้นมาพูดถึงรายละเอียดของอัลบั้มทองผืนเดียวกันครับขอเรียนเชิญพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคและพี่โอมชาตรีคงสุวรรณครับเชิญครับ สวัสดีครับพี่ดี้ครับพี่โอมสวัสดีครับ นักแต่งเพลงและนักดนตรีนักร้องด้วยนะฮะสองท่านนี้คงจะ ได้เล่าให้เราฟังถึงที่มาที่ไปของโครงการนี้ทองผืนเดียวกันได้เป็นอย่างดีผมเริ่มจากพี่ดีก่อนแล้วกันฮะทราบว่าพี่ดีเป็นผู้ที่ริเริ่มเลย
ครับ
เริ่มต้นตรงไหนยังไงฮะทำไมถึงเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับพี่ดีครับ
เริ่มต้นเกิดมาจาก ปีนี้ เป็นปีสำคัญของคนไทย
ครับ
เป็นใช้ภาษาชาวบ้านก็ต้องเรียกว่าเป็นปีใหญ่ นะคือเป็นปีที่ ในหลวงท่าน 84 พรรษา
ครับ
ครบ 7 รอบ ในฐานะที่เคยทำเพลง ที่เกี่ยวเนื่องกับ เบื้องสูงมาหลายเพลงพอมาถึงปีนี้ก็เลยคิดว่า ก็น่าจะต้องทำอะไรสักอย่างขึ้นมา
ครับ
แวบแรกก็คิดมาอย่างเดียวก็คือว่าแต่งเพลงหนึ่ง
เหมือนที่เคยทำ
เหมือนที่เคยทำมาก็ปรึกษาหารือกันถาม
ครับ
ไม่พี่ป้อมพี่โต๊ะ
ครับ
ร้องเพลง
เอาด้วยไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ไหมอะไรอย่างนี้แค่ตอนนี้ตอนแรกแค่นั้นก่อนเพราะก็อยู่เป็นแค่นี้
ครับ ครับ
แล้วก็แต่งขึ้นมาเป็นเพลงขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปที่
ครับ
คงได้ฟังกันแล้วเมื่อตอนสักประมาณเดือนเมษาที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
สักพักหนึ่งก็เริ่มมี ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าใครมายุบ้าง ว่าน่าจะทำอะไรที่มันมากกว่านั้นก็เริ่มคิด
ครับ
ว่า
พี่ดีชวนปุ๊บเราทำปั๊บอยากจะให้พี่ได้พูดถึงสิ่งที่ประทับใจในพระองค์ท่านแล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานสร้างสรรค์เพลงนี้ขึ้นมามุมไหนตรงไหนที่พี่คิดว่าโอ้พระองค์ท่านเป็นที่สุดเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่โอมได้ครับ
ครับ พอนึกถึงพระองค์ท่านนะครับผมก็จะ
ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่มีโอกาสได้ทำงาน
ครับ
กับพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ที่ก็มีความ มีผลงานหลากหลายนะครับที่ทำมาล่วงหน้าแล้วนะ
ครับ
คือผมเองเนี่ยนึกถึงพระองค์ท่านเนี่ย ก็จะนึกถึงแต่ ความยิ่งใหญ่สิ่งดีงามนะครับแล้วก็ใช้เป็นหลักการกำลังใจในการดำเนินชีวิตมาตลอด
ครับ
นะครับ นอกเหนือจากอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีนะครับอันนี้
ครับ
คงไม่พูดถึงไม่ได้
ครับ
นะครับตั้งแต่จำความได้เนี่ยตั้งแต่เด็กมาเนี่ย นะครับผมก็จะมีโอกาส ได้ ร้องเล่นบรรเลงเพลงพระองค์ท่านมาตลอดนะครับเรียกว่าดนตรีของท่านก็ซึมอยู่
อืม
ในตัวเรามาตลอดนะครับจนถึงวันนี้ทุกอย่างก็หล่อหลอมมานะครับเป็นความ
ครับ
จงรักภักดีเป็นความประทับใจเป็นทุกๆอย่างนะครับสำหรับผมอันนี้ก็ถือเป็นเกียรติครั้งสำคัญของตัวเองและก็ครอบครัวนะครับ
ครับ ครับ
ที่มีโอกาสได้ทำงานชิ้นนี้
ครับซึ่งความในใจของพี่โอมก็ได้เป็นตัวแทนสำหรับนักดนตรีหลายๆที่มาร่วมงานในอัลบั้มนี้ด้วยนะฮะคงจะมีความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ที่จะทำงานถวายพระองค์ท่านนะฮะพี่ดี้ครับโปรเจกต์นี้จะไม่สำเร็จเลยถ้าไม่มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ครับตรงนี้สำคัญมากที่สุดต้องมี
ครับ
ผู้สนับสนุนเพราะว่าเรา ก็มาตัวเปล่าๆแห้งๆนะ
ครับพร้อมกับสมองและฝีมือนะฮะ
มีแต่สมองต้องมีคน สนับสนุนครับ
ครับคือนอกจากเราที่พี่ดีเกริ่นบอกว่าเนี่ยป้ายดูป้ายด้านหลังหรือบนเวทีก็ตามจะมีผู้มาร่วมกันช่วยกันเยอะมากนะฮะแต่มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการคือสิงห์คอร์ปอเรชั่นซึ่งได้ทำให้อัลบั้มนี้ผลโปรเจกต์นี้ได้เกิดขึ้นมาผมขอเรียนเชิญคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีได้ขึ้นมาบนเวทีและพูดถึงการสนับสนุนครั้งนี้ครับเชิญครับ สวัสดีครับ ครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะตอนโปรเจกต์นี้เริ่มต้นจากพอพี่ดีไปเล่าให้ฟังแล้วสิงห์เข้าสนับสนุนทันทีเต็มที่เนี่ย ช่วงนั้นการพูดคุยกันตอนนั้นเป็นไงฮะ
คงไม่ต้องพูดคุยกันมากนะครับ
ครับ
มีศิลปินฝีมือระดับ พี่ดี้นะครับแล้วพวกพ้องมาเนี่ย
ครับ
พอ ผมเชื่อว่าใช้เวลาน้อยมากในการ ฟอร์มโครงการนี้ให้ตกผลึกนะครับพอตกผลึกปั๊บเนี่ยทางเราบอกพร้อมที่จะทำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นมาที่ว่าเราเองก็คุ้นเคยกันนะครับ
ครับ
ผมก็สามารถเรียกพี่ๆน้องๆเนี่ยว่าเป็น ครอบครัวสิงห์ของเรา
อืม
มานะครับแต่ที่สำคัญที่สุด น่าจะเป็นประเด็นที่เมื่อกี้นี้พี่ดี้ใช้คำว่าสามัคคี
ครับ
นะครับ โครงการนี้ พอเรารับฟังเนี่ยเป็นอะไรที่นำพาไม่ใช่แค่ศิลปิน
ครับ
ที่ไร้ ขีดจำกัดหรือไร้ขอบเขตเนี่ยมารวมงานกันนะครับ
ครับ
แต่ยังไปถึงสื่อแล้วก็องค์กรอื่นๆที่ยินดีพร้อมที่มาช่วยนะครับมันเป็นการรวมพลจริงๆนะครับ
ครับ
การสร้างความสามัคคีจริงๆในสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นระดับศิลปิน ระดับธุรกิจ
ครับ
นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่ทางเราเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่จะ สามารถถวายใน ปีสำคัญนี้ให้ท่านครับ
ครับ งั้นสิ่งที่ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นอยากเห็นก็คือโครงการนี้จะนำไปสู่ซึ่งความสามัคคีอย่างหนึ่งของพวกเราชาวไทย
ถูกต้องนะครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยเปิดโอกาสจริงๆแล้วเปิดโอกาสให้พวกเราชาวไทยมีส่วนมาร่วมเป็นทองผืนเดียวกันใช่ไหมฮะในโครงการนี้ ครับ
ครับก็จริงๆแล้ว ก็จะมีการ
ครับเพลงที่ เราอาจจะเคยได้ฟังกันมาบ้างแล้วแต่นี่เป็นภาพมิวสิกวิดีโอครับก็เป็นเพลงที่มีความหมายเป็นอย่างยิ่งกับพวกเราชาวไทยเช่นครับ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรง ได้ทำเหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้ารอยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้ารอยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
นี่คือภาพความประทับใจของเราชาวไทยจริงๆนะครับเราเห็นกันมาตลอดชีวิตพระราชาผู้ทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยพวกเราชาวไทยทุกคนครับเสียงร้องของพี่ป้อมพี่โต๊ะใช่ไหมฮะ แล้วพี่ดี้ เขียนเนื้อเพลง
เขียนทำนองกับเนื้อเพลง
ทำนองกับเนื้อเพลงด้วยครับ
เรียบเรียงโดยคุณสราวุ
ครับ
ธปัญญานุช
ครับแล้วเพลงอื่นๆแล้วครับพี่ดี้ครับในอัลบั้มนี้พี่ดี้เหมาเขียนเนื้อเพลงไหมฮะ
เมาเขียนทั้งหมดในเพลงเดียว
ทำเพลงเดียวเหรอฮะ
ก็ ถ้าเขียนเพลงอื่นด้วยคนอื่นก็ไม่ได้ทำนะครับก็แบ่งกันคือตรงนี้อย่างที่บอกอัลบั้มนี้ที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกในใจเลยคือ
แล้ว ครับ
เราเป็นโค้ดว่า Cross and Jam
ครับ
คือหมายถึงศิลปินค่ายโน้นร้องกับค่ายนี้โดยมี
จะไม่ใช่ว่าค่ายนี้รับไปเพลงนึงไปทำไม่ใช่อย่างนั้นด้วยนะ
ค่ายก็รับไปทำก็อีกค่ายหนึ่ง
ครับ อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ ก็เนี่ยก็ปะปนกัน
ค่าย A รับไปแต่ต้องไปเอาค่าย B กับ C มาร่วมด้วยอะไรเงี้ย
ก็ เอาความถนัดด้วย
ครับ
ค่าย A เขามีนักร้อง A ถนัดก็เอาค่าย
ครับ
B ไปแจมด้วยแล้วก็เอาคนแต่งเพลงจาก C
ครับ
เข้ามา
ครับ
ผสมกันก็ ไม่รู้ลูกออกมาหน้าตาเป็นไงก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน
อ๋ออะไรแบบนี้นะฮะก็น่าสนใจมากตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย3เพลงนะครับ
เยอะแยะเลย เสร็จแล้วทั้งหมดเรียบร้อยตอนนี้3เพลง
3เพลงนะฮะ
นะฮะแต่ว่าที่กำลังทำอยู่ประมาณ 80-90% เนี่ยก็คือเพลงที่เหลือก็จะทยอย
ครับ ครับ นี้พี่ดีได้พูดคุยกับทั้ง3สถาบันเรื่องว่าจะให้เพลงไหนสถาบันไหนไปทำเพลงไหนอะไรยังไงหรือยังฮะ
ก็มีมอบหมายไปแล้วทีมงานก็ได้มอบหมายต่อไปที
ครับ ครับผม
นี่ก็เพิ่งได้เจอตัวเหมือนกัน
แล้วฮะก็เป็นตัวแทนมาก็ไม่ทราบว่าแต่ละสถาบันน้องๆทำงานไปถึงไหนกันบ้างถามท่านคณบดีสถาปัตย์ลาดกระบังก่อนแล้วกันนะครับครับอาจารย์ครับตอนนี้
นะ
พอมีโปรเจกต์นี้มาติดต่อมา พูดถึงความรู้สึกลึกๆก่อนนิดหนึ่งฮะ
คือโปรเจกต์นี้ ผมได้รับทราบข่าวจากท่านอาจารย์กิติท่านอาจารย์ประภัสสรวันนี้มาด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ผมพอพูดมาหนึ่งวิเนี่ยผมบอกว่าเราต้องทำ
หนึ่งวิ หนึ่งวิเองนะฮะฮะ
เราต้องทำครับ บอกว่าพี่จะทำดีไหมผมบอกเราต้องทำ
ครับ
เพราะว่าเราคือข้าแผ่นดิน
อ๋อ
ต้องทำนะครับ
ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่านี่คำนี้สำคัญมากนะฮะ
ง่ายๆครับ เราต้องทำ
ครับ
ครับ
ครับผมแล้วของศิลปากรล่ะครับมาทางศิลปากรครับอาจารย์วัฒนพันธ์ฮะ
ครับก็คงเป็นความรู้สึกเดียวกันว่ารู้สึกดีใจที่เราได้รับเกียรติให้มาร่วมงานยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็นักศึกษาก็แย่งกันทำไม่รู้จะให้ใครทำดีแล้ว
แยกหรือแย่งนะ
แย่งกันทำ
แย่งเลยนะฮะ
ตอนนี้ทาง คุณดี้ก็ส่งมาแล้วหนึ่งเพลงนะครับคราวนี้รออีกสองเพลงก็ทุกคนก็จะอยากได้เพลงที่ดีที่สุดก็เลยรอดูว่าอีกสองเพลงจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ ฮะ ครับแล้วเพลงที่ส่งมาก่อนทำแล้วไหมฮะเริ่มยัง
กำลังคิดคอนเซ็ปต์แบ่งงานกันอยู่นะครับ
คิดคอนเซ็ปต์อ๋อครับผมนี่ความรู้สึกเป็นแบบนี้น้องจากนิเทศจุฬาครับแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรครับ
ครับผม ครับชื่อมโนวนเวรุสิทธิ์ครับ
ครับ
ศึกษาระดับมหาบัณฑิตนะครับ
อ๋อปริญญาโทนะ
คณะภาควิชาการภาพยนตร์และภาพนิ่งนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับ ครับวันนี้น้องมาในฐานะตัวแทนของ
ตัวแทนของทีมผลิตมิวสิกวิดีโอครับ
ครับ ครับตอนเขาติดต่อไปติดน้องเป็นคนรับเรื่องเอาไว้หรือใครมอบหมายน้องมา
ได้รับเรื่องจาก อาจารย์ฮะรองศาสตราจารย์รักษาวิวัฒน์ศิลป์อุดมครับ
ครับ ครับ
ครับก็ตอนแรกที่ได้รับรู้ว่า ต้องมาทำ มิวสิกวิดีโอที่เกี่ยวกับในหลวงก็รู้สึก เป็นเกียรติมาก
ครับ
ยิ่งพอได้ยินชื่อโครงการว่าทองผืนเดียวกันนะฮะ
เป็นไงฮะ
คือ นอกจากว่าความยิ่งใหญ่ของโครงการว่าศิลปินทุกค่ายไม่จำกัดว่าอยู่ค่ายไหนมาร่วมงานกันแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อีกอย่างคือชื่อโครงการนะทองผืนเดียวกันคือไม่อยากให้เป็นแค่ชื่ออัลบั้มอยากให้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยเราจริงๆครับ
อืม อ๋อให้ความสามัคคีเกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นทำทันที
ครับ แน่นอนครับ
ช่วงนี้ยุ่งไหมจะสอบจะอะไรต้องส่งงานอะไรยังไง
อ๋อช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังแยกย้ายกันทำ thesis กับทำ
โอ้โห
หนังที่จะจบนะฮะแต่ว่าทุกคนก็คือพร้อมใจกันที่จะ
ครับ
หยุดโปรเจกต์ตัวเองไว้ก่อนแล้วก็มาร่วมกันทำมิวสิกวิดีโอตัวนี้ครับ
จริงเหรอครับ แล้วทีสิสเราจะทำยังไง
ไม่เป็นไรครับ
ยอมซ้ำเหรอฮะยอมซ้ำชั้นไหมฮะ
ไม่ครับก็อาจจะจบช้าหน่อยครับ
ไม่นะแบ่งเวลา แบ่งโอ้ยอมจบช้าหน่อยด้วย
ครับ
โอ้โห
ไม่มีทางถ้าทำบุญอย่างนี้จบเร็วแน่นอนได้แน่นอน
จบเร็วแน่ นะจบเร็วแน่นอนเกรดอะไรว่ากันอีกทีแต่ต้องแบ่งเวลากันนิดหนึ่งนะฮะครับของถาปัตย์ลาดกระบังครับอาจารย์ครับพอรู้มาแบบนี้บอกว่า1
ครับ
วินาทีท่านตัดสินใจแล้วแจกงานกันต่อไปยังไงตอนนี้เด็กนักศึกษาเขาแบ่งงานกันยังฮะ
คือตอนนี้ท่านอาจารย์กิติอาจารย์พระพัฒสอนตอนนี้ก็ได้เสนอไอเดียคร่าวๆแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เตรียมทีมนักศึกษาไว้นะครับ
มีอะไรพอเปิดเผยได้บ้างฮะเผื่อเดี๋ยวกลัวสองสถาบันข้างๆเขาจะเอ๊ะอะไรอย่างนี้ไหม
คืออย่างนี้คือในรายละเอียดเนี่ยผมว่า คณะทำงานเนี่ยเขามี confidential บางอย่าง
เป็นความลับอยู่
เป็นความลับบางอย่างซึ่ง
ครับ
ในใจลึกๆของทุกท่านนะครับที่ทำเรื่องนี้ตัวนักศึกษาเองเท่าที่เราได้สัมผัสแล้วนะครับนักศึกษาเองเขาถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิต
ครับ ครับ
เป็นเกียรติยศที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
เขามีพูดไหมอุ้ยอาจารย์ผมจะสอบจะส่งงานถาปัตย์เรียนหนักด้วยไหม
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยนะ
ไม่มีนะครับทุกคนนี่ถ้าเรากันตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเต็มร้อย
คือถ้าอาสาสมัครใจมาทำเต็มที่
ครับ
แล้วก็เทิดพระเกียรติในหลวงเต็มที่เลย
ครับ ก็ถึงขั้นที่ว่า เสร็จแล้วเนี่ยเราจะพรีวิวยังไงเนี่ยผมเปิดหนังให้ดู
ครับ
คือเราทำโรงหนังเล็กๆไว้โรงหนึ่งที่คณะ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวให้เจิมเลย ให้โครงการนี้ได้เจิมเลย
<laughs> เลยฮะฉายปฐมฤกษ์เปิดโรงเราเลย
ครับคือตอนทดลองให้ดูเลยนะครับ
อ๋อ
ก็คิดว่าเราตรงนี้เราไม่ทราบว่าเราจะทำอะไร
ครับ
นะครับแต่ถ้ามีโอกาสเช่นนี้คณะสถาบันผมก็ขอกล่าวในนามสถาบันด้วยนะครับว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของสถาบันด้วย
ครับผม ครับ
ที่ได้รับเกียรตินะครับครั้งนี้จากทาง
อืม
คุณดี้และทางผู้จัดทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่ได้มอบความไว้วางใจให้คณะสถาปัตย์นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวอาจารย์ผู้รับผิดชอบเองนักศึกษาเองผมคิดว่าทุกคนมุ่งมั่น
ครับ
ที่ต้องทำงานครั้งนี้ให้สำเร็จนะครับแล้วก็สมพระเกียรติในหลวง
ครับผมครับบรรณศิลป์ศิลปากรก็เช่นเดียวกันใช่ไหมอาจารย์บอกแย่งกันทำอยู่
นะครับ
ครับก็จริงๆนักศึกษาก็เกรงนะครับเพราะว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
เกรงด้วย ครับ
เขาก็อยากจะให้มีรุ่นพี่มาช่วยเป็นที่ให้คำปรึกษา
อ๋อแล้วมีไหมฮะ
ก็มีพี่ๆที่ทำมิวสิกกันอยู่
ครับ
ก็คงจะต้องมารวมกันทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะฮะทำให้งานออกมาดีที่สุดนะครับ
ครับ อ๋อโอ้นี่ไม่ใช่แค่นิสิตปัจจุบันนักศึกษาปัจจุบันนะฮะรวมเอารุ่นพี่ที่ไปประสบความสำเร็จเนี่ยมาช่วยกันด้วยนะครับของนิเทศจุฬาเราคึกคักไปถึงไหนแล้วฮะพอตอนนี้
ครับตอนนี้ก็ได้รับเพลงมาทั้งสองเพลงนะครับก็ได้มีการรวบรวมไอเดียกันได้ทั้งสองเพลงแล้วนะครับทีนี้ก็เลยเหลือแค่ว่ามาจัดสรรกันทั้ง
ครับ ครับ ครับ
ตัวเรื่องแล้วก็ด้าน
อืม
production นะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ดำเนินงานมาได้ประมาณ 30% แล้วครับผม
มีพี่เก่ามาช่วยไหมเหมือนที่อื่นไหม
มีครับก็คือเป็นเราทั้งสามรุ่นนะฮะใน
ครับ
ปริญญาโทครับเราจะช่วยเหลือกันตลอดทั้งขั้นตอน
ครับ
pre-production ยัน post production เลยครับ
ครับอ๋อนี่ทำโดยระดับปริญญาโทหมดเลยไหมฮะ
ใช่ครับผม
สามเพลงอ๋อ
ครับ
ครับพี่ดีครับพอได้ยินแบบนี้เนี่ย บางคนบอกว่าเอ๊ะงานของนิสิตนักศึกษาจะออกมาเหมือนมืออาชีพไหมแต่ด้วย ใจเต็มที่ทุ่มเทกันเต็มที่แบบนี้ทั้งอาจารย์ทั้งศิษย์เก่ามาช่วยกันพี่ดีคาดหวังแล้วก็อยากจะเห็นผลงานเป็นไงฮะ
เขาเป็นมืออาชีพกันอยู่แล้ว
ครับ
แต่เป็นมืออาชีพที่ยังเรียนไม่จบเท่านั้นเอง
แค่นั้นเองนะ
แค่นั้นเอง
แค่ประสบการณ์
แค่นั้นเองนะแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ ได้ทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษานิสิตได้มาร่วมงานนี้เรียกว่า เป็นการร่วมมือจาก
ครับ
ทุก พื้นที่เป้าหมายของอาชีพที่อยู่ในสาขา การทำภาพทำเสียง
ครับ
เพื่อเป็นสื่อสู่สายตาประชาชน
ครับ
รู้สึก ปลาบปลื้มมากๆเลยตอนนี้ไม่ใช่งานของผมแล้วไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่งแล้วเป็นงานของทุกคนหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็เต็มที่นะครับอาจารย์ครับ น้องๆด้วยนะครับ
ครับพี่ดีจะตามไปให้กำลังใจไป ช่วยเหลือ
ถ้าแยกร่างไหวจะไปครับ
<laughs> นะ ครับผมนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับแน่นอนครับอย่างพี่ดีบอกว่ารวมเอาแทบจะผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการดนตรี น้องที่กำลังจะจบออกไปเพื่อไปเป็นกำลังหลักสำคัญในอุตสาหกรรมบันเทิงนี้ก็มาช่วยกันผู้ที่เป็นสุดยอดฝีมือก็มาช่วยกันเยอะแยะมากมายนะครับก็จะเป็น ส่วนที่ทำให้ทองผืนเดียวกันประสบความสำเร็จรวมถึงผมย้ำอีกครั้งหนึ่งพวกเราทุกคนก็มีส่วนใช่ไหมอันนี้อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์กันด้วยเราจะช่วยกันเป็นทองผืนเดียวกันได้ไงบ้างนะครับพี่ดี
ยังไงบ้าง หนึ่งคงต้องติดตามกันนะครับคือ
ครับ